ตอนที่สามปีศาจเผ่าวิญญาณ นิกายไข่ด้านหลังภูเขา หืม มังกรก้าวอเวจี ท่านอาจารย์เกิดอะไรขึ้นขอรับ ไม่มีอะไรหรอก เจ้าฝึกต่อไป ข้าขอตัวไปตรวจสอบดูสักหน่อย ข้าขอไปกับท่านด้วย มันเป็นเรื่องยากมากที่จะได้ยินเสียงมังกรก้าวอเวจี บางทีมันอาจออกจากบ่อมังกร เจ้าต้องฝึกฝนต่อไป อะไรกันข้าขยับร่างกายไม่ได้ ท่านอาจารย์ มีบางอย่างผิดปกติ ข้ารู้สึกถึงความแข็งแกร่งที่น่ากลัว ข้าต้องซ่อมประตูห้องฝึกฝนก่อนแล้วค่อยปล่อยเสี่ยวเนียนออกมาจาก ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว นี่มัน มังกรข้าอเวจี เหตุใดถึงได้โกรธเกรี้ยวอยู่ขนาดนี้ เออเออช่วยข้าด้วย ท่านอาจารย์ช่วยข้าด้วย หยุดเดี๋ยวนี้ รับพลังข้าไปซะย่าบัดซบการโจมตีของข้าแทบไม่ได้ผลเลยด้วยซ้ำ หรือว่าข้า ข้าจะทำลายตาประทับตอนนี้ดีหรือไม่ แต่ถ้าหากข้าทำเช่นนั้น ตัวตนของข้าอาจถูกเปิดเผย ช่วยพวกเราด้วยโอ้เจ้าสัตว์เดรัจฉาน เจ้าต้องชดใช้ให้กับสิ่งที่เจ้าทำลงไป และทันใดนั้นเองนะครับ ท่านอาจารย์ของเสี่ยวเนียนก็ได้ทำการปลดตาประทับของเขาออกนะครับ ก็อาจจะมีไม่มีซับให้อ่านนะครับ บางช่วงบางตอนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับมังกรก้าอเวจี เพราะเหตุใดกันเจ้าถึงฆ่าลูกศิษย์ของข้าไป นี่มันพิษปีศาจวิญญาณ หืม ผู้อาวุโสช่างมีสายตาที่เฉียบคมยิ่งนัก แล้วทันใดนั้นเองก็ได้มีชายชุดดำได้ปรากฏตัวขึ้นมานะครับ ขอรับตอนนี้ นี่มันเผ่าปีศาจวิญญาณไม่ใช่หรือ แม่ทัพปีศาจมีนามว่าโม่ขุน ยกขึ้น ทำความเคารพผู้อาวุโส ข้าขอให้ผู้อาวุโสส่งมอบองค์ชาย และตาประทับให้กับข้า แม่ทัพเผ่าปีศาจวิญญาณโมขุน